พูดถึงแรงงานถ้าเป็นต่างด้าวต้องทำให้ถูกต้องนะคะพี่เบาเกลียงนะคะเดี๋ยวเราไปแลกกันแค่เกาะมุยสักนิดหนึ่งค่ะแรงงานต่างด้าวที่เกาะสมุยค่ะก็แห่เข้ารับการตรวจสุขภาพเพื่อทำบัตรประกันสุขภาพแล้วก็
ครับ
work permit นะคะหรือว่าใบอนุญาตทำงานนี่แหละค่ะเพื่อต้องการทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายคาดว่ามีแรงงานต่างด้าวว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าใช้บริการค่ะ นี่แหละค่ะที่เราเห็นนะคะพี่เบาเกลียงภายในอาคารกาญจนาภิเษกอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็รวมกับโรงพยาบาลพุนพินค่ะได้ออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวที่มาใช้แรงงานสาขาต่างๆในพื้นที่เกาะสมุยนะโดยมีนายจ้างนี่แหละค่ะทยอยนำแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาสัญชาติกัมพูชาแล้วก็ลาวเข้ารับการตรวจสุขภาพกันหลายพันคนเลย
ครับการออกให้บริการตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวนะครับระหว่างวันที่สามถึงเจ็ดกุมภาพันธ์โดยให้บริการตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งสำหรับการตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวเพื่อทำบัตรประกันสุขภาพและก็ work permit นะครับเพื่อทำงานเจ้าหน้าที่ให้บริการตรวจวันละกว่า หนึ่งพัน คนซึ่งคาดว่าจะมีแรงงานต่างด้าวเข้ามารับบริการตรวจสุขภาพครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับของการตรวจสุขภาพครั้งนี้ก็คือแรงงานต่างด้าวที่มีสถานะถูกต้องซึ่งได้รับอนุญาตทำงานถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ต่ออายุถึงสิบสามกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับ
ค่ะ
การตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าวถือเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่านอกจากมีกฎหมายแรงงานแรงงานด้านแรงงานและสาธารณสุขบังคับว่าไว้แล้วชัดเจนและยังส่งผลต่อองค์กรในหลายๆด้านอาทิภาพลักษณ์ที่เหมาะสมความปลอดภัยในการทำงานการป้องกันควบคุมโรคติดต่อรวมถึงประสิทธิภาพในการทำงานด้วยดังนั้นการตรวจสุขภาพต่างด้าวทำ work permit เนี่ยให้ถูกกฎหมายก็เริ่มก่อนเริ่มมันจึงเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะครับนะเอาตอนนี้บ้านเราเปิดเรื่องการท่องเที่ยวเปิดแรงงานก็ต้องทำกันให้ถูกต้องด้วยนะครับ
อืม ค่ะ